ออฟแมวดีไหม เดี๋ยวไปออฟแมวกัน เออ อันนี้หนัก7เด็ก โอเคพอก่อน เอ้ย เดี๋ยวมันง่ายเกินไป ไม่ใช่ นี่เล่นผิดเกมปะ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูก สะดวก ปลอดภัย นัดแนะนำเป็น Easycard รับเติมเกม สามารถเติมได้หลายช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Line @easycard.game มีแอดด้านหน้าด้วยนะ และช่องทางผ่านเว็บไซต์ สามารถคลิกลิงก์ที่อยู่ข้างล่างคลิปนี้ เพื่อเข้าสู่เว็บไซต์ มีทั้งระบบเติมเงินอัตโนมัติ เติมเกมออนไลน์ มีบัตรเติมเงินต่างๆ อีกทั้งยังมีข่าวสารอัปเดตโปรโมชั่นให้ติดตามอยู่ตลอด ลิงก์อยู่ข้างล่างเลยนะฮะ อย่าลืมบอกว่ามาจาก 24SevenX ด้วยนะ สวัสดีนะครับ ล่าบอสแบบออฟแมวดีไหมหินออฟอยู่ไหนเออ ว่าจะไปออฟแมวนิดหน่อย อุ๊ย มันก็นิดเดียวจริงๆปะอ๋อ ยังไม่ได้คราฟเนี่ย อีกนิดนึง <laughs> ยังไม่ได้คราฟนะฮะ ว่าจะทำปลุกอเวกนะฮะ มันขาดแค่อย่างเดียวก็คือขาดอาวุธที่ยังไม่เต็ม ก็เลยว่าจะไปทำให้มันเต็ม อาจจะแบบไม่ได้มีหลายก้อนหรืออะไรมากมายขนาดนั้น <laughs> เล่นเสี่ยงดวงเอาอะเออ หูแมวหายไปไหนวะ อยากใส่หูแมวอยู่นะ จะดูเหมือนมีอะไร หูแมว พรุ่งนี้แต่งตัวเป็นผีดีไหม พรุ่งนี้เป็นวันฮาโลวีน ก็คือ enchant นั้นมันเหลือแค่อันเดียว ก็คืออันนี้ ที่มันยังไม่เป็น27ก็จะหาอีก3ค่าให้เป็น27ให้ได้ ไม่รู้มันต้องใช้เท่าไหร่ว่ามันใช้เยอะนะ โอ้โห วิ่งอมเฉย ไอ้หำมันอมนัด เห็นปะใครเคยโดนพิวนี่อมบ้าง เคยไหม ดีครับคนสวย สวัสดีครับพี่ เป็นไงบ้าง ช่วงนี้ติด RV เยอะไปหน่อย เราก็เล่น RV ทุกวัน แล้วเล่นทุกคืนเลย เล่นจนถึงตี 3อ่ะ โอ๊ย มันตบ อยากขึ้นคอน อุ้ยไม่ยาก ไม่ยาก รอแค่คนอื่นเล่นให้ <laughs> รอเล่นนะ โอ้บักฮามเอ้ย มันไม่ไปอมคนอื่นหน่อยวะ มันอมแล้วมันก็อ้วกออก มันอมนัดไป2ทีแล้วนะ เดี๋ยวไปออฟแมวกัน มา แต่นัดก็ต้องผสมก่อน วันนี้แอบไปเก็บหญ้ามา เต็มๆหน่อๆ 4,000 stamina แต่ได้มานิดเดียว รู้สึกได้มาน้อยก็ไม่รู้ หรือไปเก็บอย่างอื่นมาวะ นัดก็ลืมเหมือนกัน เดี๋ยวซื้อของในตลาดกลางเอาสัก 2,000 แก้ออฟกันนะฮะ 85 ก้อน ทั้งหมด 85 ก้อนนะฮะ มันมีอันเดิมด้วยนิดหน่อย เอ้ย อันนี้ดิ มันน่าจะได้อยู่ประมาณไม่กี่คลิกนะฮะ ได้อยู่ประมาณ 4 คลิกไป 4-5 คลิกอะ ก็จะเอา7ขึ้นมาให้มันเป็น8อะไรประมาณนี้แล้วกันนะฮะ เออ ครั้งเดียวก็ได้เลยเหรอ งง เย่ สวัสดีครับ อ่ะ เหลืออีก2เวลอะ เอาลักมาก่อน ตามจริง ผมเล่น Night Off ได้ค่า Dex 16เอาก็ได้อยู่ดีลดไล่ไง โอ้ยเอจี แปด strength ได้8 strength อันนี้คืออาวุธอะได้ strength มาคือสุดยอดแล้วนะมันเหลือแค่2ค่าให้มันเป็น27น่ะมันจะ enchant เพิ่มขึ้น 40% แล้วก็จะเริ่มไปทำของแต่วันนี้คือมันจะขึ้นให้ไหมก่อน enchant เอาเป็น8ขึ้น9แล้วกัน ไม่ได้วะ มันไม่ได้ โอ้แล้วแพงมากเลยนะ180ดอกนี่เราก็จะได้ประมาณ10คลิกใช่ปะ ออฟไม่เยอะออฟไม่เยอะฮะวันนี้ออฟไม่ได้เยอะมากนะเผื่อบางคนอาจจะเอ้ยออฟเยอะไหมอะไรอย่างเงี้ยแค่อยากแก้มันเป็น27เฉยๆอะเอาสัก600ก็ได้เพราะตั้งใจว่าจะมาออฟให้มันเป็น enchant 40% ก็ไม่รู้เหมือน ว่ามันใช่หรือเปล่าแต่ก็อยากทำไว้ทำไว้มันก็ดีนะฮะ ไป ทำท่ากดมาก่อนทำท่ากดมาก่อน แล้วว่าย้ายแนว โอ้ย8วิท 8วิทอีกแล้วมันไม่ได้อ่ะมันยากมากเลยนะ เอออันนี้หนัก7เด็กโอเคพอก่อน เดี๋ยวไปเก็บดอกไม้มาทำเองพอแล้ววันหลังวันหลัง วันหลังแล้วกัน
The next day.
วันนี้ว่าจะมาทำออฟอีกคือตอนนี้นั่นหาออฟอ่ะอีกประมาณ2เวลซึ่งน่าจะซื้อเพิ่มอีกนะฮะ200โอเคซื้อเพิ่มอีก200ดอก อันนี้ตัวอเดบารันนะฮะไม่ใช่ตัว B&H นะ ค้าไปเรื่อยๆวิเดี๋ยวต้องคูณแล้วล่ะเครื่องคิดเลขต้องเข้าแล้วว่ะ165หาร2เท่ากับ82 82คูณ15เท่ากับ1,220 1,220ไม่รู้ซื้อหมดแหละ โอเคอยากใส่แว่นอะ ปวดตานะคะจ้องจอนานก็ปวดตาได้เหมือนกันแต่ขอเช็ดก่อนมา enchant เป็นนี่เอา8ขึ้น9เดี๋ยวนะคลิกเดียวอีกแล้วคลิกเดียวอีกแล้วแล้วแบบก็มาตามหา strength ต่อ <laughs> โอเคขอบคุณมากหา strength หรือว่าหาวิทย์ก็ได้นะฮะอันนี้หาเลย โอเคได้วิทย์มา ก็ดี <laughs> ก็ดีอยู่แต่อยากเปลี่ยนเป็น strength ว่ะ8 strength ไม่เอา นิดนึง เฮ้ยทำไมมันง่ายจังวะมันง่ายไปไหมวะมันง่ายไปไหมวิ นะมาเอา8ขึ้น9ตอนแรกคิดว่าถ้าเกิดไป10นี่ก็จะต่ออยู่นะเอา8ขึ้น9นะวันละนิดวันละหน่อยน่าจะ3วันได้แหละเอาให้มันปลดล็อกเนี่ยไปต่อ ถามจริง นี่อัดวิดีโอไว้ปะเนี่ย งงว่ะ อะไรมันจะง่ายดายขนาดนั้นวะ เอ้ย เดี๋ยวมันง่ายเกินไป ไม่ใช่ นี่เล่นผิดเกมปะ เออ งง เกมนี้สายฟรีอยู่ยากไหมครับ ถามว่าอยู่ยากไหมหรอ ก็เรื่อยๆฮะ ถ้าไม่แข่งกับใคร ถ้าเราไม่แข่งกับใครนะ เราจะแบบรู้สึกแบบ เอ้ย ง่ายๆเลยอะเราแบบเก่งในแบบของเราเองมันถ้าเกิดไม่อยากสายฟรีก็ไปเติมผ่าน Easycard ได้นะทุกคน ตอนนี้คือนัดงงว่ามันเหลือกดเลยดีไหม อ่ะ เอาขึ้นไปอีก เอาขึ้นไป มันเศษไง มันก็จะได้อีกประมาณ 3-4 คลิก 5 คลิกก็ว่ากันไป ไม่ถึง อ่ะ ปา เอาแรกนะ ไม่ละ อีกคลิกหนึ่ง อ่ะ ก็ยังเป็น9 สเต็งว่ะ กดไปก่อนก็ได้ ไม่เป็นไร <laughs> ก็เหมือนเดิมนี่หว่า ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แต่เราได้เพิ่มมาเยอะเลยนะ สเต็งนัด 1,500 แล้วเด้อ เห็นปะ ทำไมหน้ามันขาวจังวะ อ๋อ เป็นเพราะจอ ไหลโดนจอหรือเปล่า อุ๊ย คาเค้นประกาศเด้อ
A few moments later.
โอเค นัดไปก่อนแล้วกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามนัดกันด้วยนะ YouTube ก็ชื่อเพจนี่แหละ ติดตามกันด้วย บ๊ายบาย